สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินส้มตำใส่ตีนไก่ใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง ผักก็มียอดกระถินนะคะพี่น้อง เก็บมาจากต้นสดๆเลยนะคะ มีแตงกวา ผักกาดขาว แล้วก็ผักสลัด มีผักบุ้งด้วยนะคะพี่น้อง ผักบุ้งก็เก็บมาจากสวนข้างๆ ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้กินกับเพื่อนนะคะ เพื่อนไม่ออกกล้อง ก่อนจะกินม่วนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกัน อะไรนะ <laughs> มีลูกกระเจี๊ยบด้วยนะคะพี่น้อง อยู่ข้างล่างสี่ลูก <laughs> พี่น้องมองไม่เห็น แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะพี่น้อง เม็ดกระถินก็เก็บมาจากต้น ไม่ได้ซื้อ เอาเลย ตักเยอะๆเลยเพื่อน มาค่ะพี่น้อง กินส้มตำใส่ตีนไก่เนี่ย ใหญ่ๆนะคะเนาะเนี่ย มา ใผกินจ้อมเฮาก็น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะพี่น้อง ตักเลย นี่นะคะพี่น้อง ตีนไก่ชิ้นใหญ่ๆ ตักเลยเพื่อน
กินเลย กินเลย
ตักเยอะๆเลย ตีนไก่ต้มเปื่อยๆนะคะพี่น้อง อร่อยดี ลองดูนะพี่น้อง ยอดกระถิน แตงกวา หยิบเลย ผักสลัดสดๆนะคะพี่น้อง นี่จิ้มเข้าไปเลย ผักบุ้ง เพื่อนเขาไม่กล้ากัดเลี้ยงนะคะพี่น้อง <laughs> โกได้ยินเสียง ไม่เป็นไร แค่ยินเสียงนะ แตงกวากรอบๆ กินไม่เป็นน้องยอดกระถิน สวยมากนะคะพี่น้อง เก็บมาจากต้น
แตงหวานจ้ะ
ตักเยอะๆเลย
แตงมันหวานอ่ะ ชอบผักแม่ยุบไปได้ยัง
เป็นไร กินกับมะเขือเทศด้วยนะคะพี่น้อง ยอดกระถิน กลิ่นมันไม่แรงเหมือนชะอมนะคะพี่น้อง มวนกินได้ แต่ถ้าเป็นยอดชะอมอ่ะ กินได้อยู่ แต่ว่ากลิ่นมันแรง ตักเยอะๆเลย เอาเลย กินในผักสลัดไม่กินเนาะ เพื่อนบอกว่ารอให้หุ่นเขาดีนิดนึง เขาจะออกกล้องด้วยนะคะพี่น้อง
จริงนะ บ่เลื่อน
เปื่อยมันเป็นไก่ ตักเยอะๆเลย คุณมาบอกว่ากูไม่พอกิน <laughs>
นะครับ
ยอดกฐินสวยมากนะคะพี่น้อง กินกับน้ำพริกอ่องนี่สุดยอดมากเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะพี่น้อง ผักบุ้งก็กำลังขึ้นงามมากนะคะพี่น้อง ผักบุ้งก็ทำกินได้หลายๆอย่างนะคะพี่ เอามาผัด เอามาจ้อ มาต้มใส่มาม่า เอาเลยแตงกวา ตักเยอะๆเลย ตีนไก่ กระเจี๊ยบเขียวนะคะพี่น้อง อร่อย นกอยู่ข้างหลังนะพี่น้อง ลมเย็น อากาศดีมาก ตักเยอะๆเลย หนูว่ากลัว <laughs> เอาชามใกล้ๆ ตักเอาเยอะๆ เลย แซ่บมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ